بسم الله الرحمن الرحيم.
เมื่อท่านถูกถามว่าอะไรคือหลักพื้นฐานสามประการที่จำเป็นแก่ทุกคนที่จะต้องรู้จัก ท่านก็จงตอบว่าผู้เป็นบ่าวจะต้องรู้จักพระผู้อภิบาลของเขา ศาสนาของเขา และรู้จักนบีของเขา คือมุสลิมทุกคนจะต้องรู้จักพื้นฐาน สามประการที่เรียกว่าอัลอุซูลุสซาลาซะห์ หนึ่ง ผู้เป็นบ่าวจะต้องรู้จักพระผู้อภิบาลของเขา คือรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และศรัทธาอย่างถูกต้อง ประการที่สอง มุสลิมจะต้องเรียนรู้เข้าใจหลักศาสนาอิสลามด้วยกับหลักฐาน ประการที่สาม มุสลิมจะต้องรู้จักและศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและปฏิบัติตามแนวทางของท่าน อัลอัสลุลอาววัลมะริฟะตุรร็อบ หลักพื้นฐานข้อที่หนึ่งคือการรู้จักพระเจ้า เมื่อท่านถูกถามว่าใครคือพระเจ้าของท่าน ท่านก็จงตอบว่า พระเจ้าของฉันคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงบังเกิด ผู้ทรงอภิบาลฉัน และชาวโลกทั้งหมด ด้วยความกรุณาของพระองค์อันมากมายสุดขนานับ สำหรับฉัน พระองค์คือพระเจ้าที่แท้จริงของฉัน ไม่มีพระเจ้าที่แท้จริงอื่นใด นอกจากพระองค์ หลักฐานนั้นคือดำรัสของพระองค์ที่ว่า อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ความหมายของโองการนี้ว่า บรรดาการสรรเสริญทั้งหมด นั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ผู้อภิบาลแห่งสากลโลก ทุกผู้ทุกนามอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือโลกหนึ่ง คือผู้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ และฉันก็เป็นหนึ่งในโลกจากโลกทั้งหลาย เมื่อท่านถูกถามว่าสิ่งใดหรือที่ทำให้ท่านนั้นรู้จักพระเจ้าของท่าน ก็จงตอบว่า ฉันรู้จักพระเจ้าของฉันด้วยกับสัญญาต่างๆ และบรรดาสิ่งที่ถูกสร้างของพระองค์ และส่วนหนึ่งจากบรรดาสัญญาณของพระองค์ นั่นก็คือกลางวัน กลางคืน ดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์ ส่วนบรรดาสิ่งที่ถูกสร้างที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ ได้แก่ชั้นฟ้าทั้งเจ็ด แผ่นดิน และบรรดาผู้ที่อยู่ในชั้นฟ้าและแผ่นดิน นั่นก็คือบรรดามาลาอิกะห์ ยิน และมนุษย์ ตลอดจนสิ่งมีชีวิตทั้งหมด หลักฐานก็คือดำรัสของอัลลอฮ์ที่บอกว่า วะมินอายาติฮิลไลลุวันนะฮารวัชชัมซุวัลกะมร ลาตัสญุดูลิชชัมซิวะลาลิลกะมร วัสญุดูลิลลาฮิลลซีคอละกะฮุนนะอินกุนตุมอียาฮุตะบุดูน ในความหมายบอกว่า และส่วนหนึ่งจากบรรดาสัญญาณทั้งหลายของพระองค์ ก็คือกลางคืน กลางวัน ดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์ พระเจ้า พวกเจ้าอย่าได้ก้มสุญูดต่อดวงอาทิตย์ และอย่าได้สุญูดต่อดวงจันทร์แต่จงก้มสุญูดกราบไหว้แด่อัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างมันขึ้นมาหากพวกเจ้าจะเป็นผู้ที่เคารพภักดีเฉพาะพระองค์อย่างแท้จริงและพระดำรัสของอัลลอฮ์ยังบอกอีกว่าอินนะร็อบบะกุมุลลอฮุลลซีคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์ฟีซิตตะติอัยยามซุมมัสตะวาอะลัลอัรชยุกชิลไลลวัลนะฮารยะตลุบุฮุฮะซีซาวัชชัมซวัลกอมรวัลนุญูมมุซัคคาราตินบิอัมริฮิอะลาละฮุลคัลกุวัลอัมรุตะบารักัลลอฮุร็อบบุลอาลามีนในความหมายของโองการนี้บอกว่าแท้จริง พระเจ้าของสู่เจ้านั้นคืออัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินในหกวัน และผู้ทรงประทับอยู่เหนือบัลลังก์ พระองค์ทรงให้กลางคืนหมุนเวียนครอบคลุมกลางวันในสภาพที่กลางคืนไล่ตามกลางวันอย่างรวดเร็วไม่มีพลาดกำหนดที่อัลลอฮ์ได้ทรงวางไว้ และทรงสร้างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และบรรดาดวงดาวขึ้นโดยทำหน้าที่บริหารตามพระบัญชาของพระองค์เท่านั้น พึงรู้เถิดว่าการสร้างและการบังคับบัญชาทุกอย่างนั้นเป็นลิขิตเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ผู้ทรงมหาบริสุทธิ์และผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลก คำว่าอัลร็อบบุ แปลว่าอันมะบูด คือผู้ที่ได้รับการเคารพสักการะ หลักฐานนั่นก็คือพระดำรัสของอัลลอฮ์ที่บอกว่า ยาอัยยูฮันนาสุอบุดูร็อบบะกุมุลลซีคอละกะกุมวัลลซีนะมินกับลิกุม ละอัลละกุมตัตตะกูนในความหมายของโองการนี้บอกว่าโอ้มนุษย์ทั้งหลายพวกเจ้าจงเคารพสักการะต่อพระเจ้าของพวกเจ้า ผู้ทรงบังเกิดสู่เจ้าและบรรดาพวกก่อนหน้าสู่เจ้ามาแล้ว เพื่อที่จะพวกเจ้านั้นจะมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ด้วยการปฏิบัติตามพระบัญชาสั่งใช้และ ละทิ้งสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม ผู้ทรงทำให้แผ่นดินเป็นที่นอนคือทำให้มันเป็นราบเรียบเหมือนกับที่นอน และท้องฟ้าเป็นอาคารก็เปรียบเสมือนกับอาคารที่มนุษย์อาศัยอยู่ใต้โดมใหญ่ก็คือท้องฟ้าอันกว้างไกลแก่พวกเจ้า และพระองค์ผู้ทรงหลั่งน้ำฝนลงมาจากท้องฟ้า และทรงให้บรรดาผลไม้ออกมาจากน้ำนั้นเพื่อที่จะเป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้าดังนั้นพวกเจ้าก็จงอย่าให้มีผู้ที่เท่าเทียมคู่เคียงกับอัลลอฮฺตะอาลาอย่างเด็ดขาดทั้งๆที่พวกเจ้านั้นก็รู้ดีกันอยู่แล้ว ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่าผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็คือผู้ที่สมควรที่สุดสำหรับการอิบาดะห์ก็คือการเคารพสักการะบูชา อัลวาอุลอิบาดะห์ชนิดต่างๆของอิบาดะห์ การอิบาดะห์ต่างๆซึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งใช้ให้แก่มนุษย์ อัลอิสลามคือการนบน้อมการยอมจำนนตัวต่ออัลลอฮ์ด้วยการปฏิญาณตนว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ฉันขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าที่ถูกเคารพ เที่ยงแท้ใดๆนอกจากอัลลอฮ์และขอปฏิญาณตนว่ามุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์การดำรงการละหมาดฟัรดูห้าเวลาการจ่ายซะกาตการถือศีลอด ในเดือนรอมฎอนและการบำเพ็ญฮัจญ์อันอีมาน อันอีมานก็คือการเชื่อมั่นด้วยกับหัวใจยอมรับด้วยกับลิ้น และพร้อมกับการปฏิบัติซึ่งองค์ประกอบสำคัญก็คือการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ การศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ของอัลลอฮ์ และการศรัทธาต่อบรรดารอซูล และการศรัทธาต่อวันปรโลกและการศรัทธาต่อกฎกำหนดทุกสิ่งของพระองค์ทั้งดีและร้ายอัลอิห์ซานอัลอิห์ซานก็คือการทำดีอย่างบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสมือนว่าเรานั้นเห็นอัลลอฮ์ ทรงอยู่เบื้องหน้าไม่ว่าเราจะไม่เห็นอัลลอฮ์แต่พระองค์ทรงเห็นเราอยู่ตลอดเวลาและจากการกระทำความดีนั้นก็มีอิบาดะห์อื่นๆที่ถูกกล่าวถึงอย่างมากมายได้แก่ อัดดุอาการวิงวอนดุอาต่ออัลลอฮ์ อัลคอฟูความกลัว อัลรอญาอูความหวังณที่อัลลอฮ์อัตตะวักกุลการมอบหมายของเราให้กับอัลลอฮ์จัดการอัลร็อกบะห์การปรารถนาอยากได้เป็นที่สุด อัลเราะห์บะห์รู้สึกหวั่นเกรงอัลคุชูอะห์ความสำรวมตน อัลคัชยะห์การหวั่นวิตกอัลอินาบะห์การกลับใจ อัลอิสติอานะห์การก่อความช่วยเหลืออัลอิสติอาซะห์การก่อความคุ้มครอง ปกป้องภัยต่างๆอัลอิสติฆาซะห์การก่อให้รอดพ้นจากภัยอันตราย อัลซับฮุการเชือดสัตว์อันนัซรูการบนบาน และสิ่งอื่นๆนอกจากนี้ที่กล่าวมานี้ก็ยังมีอีกมากมายที่เป็นการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ที่ได้สั่งใช้และจะต้องกระทำไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้นหลักฐานในเรื่องการดุอาวิงวอนขอต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คือดำรัสของอัลลอฮ์ที่บอกว่า วะอันนัลมาซาจิดะลิลลาห์ฟะลาตะดะอูมะอัลลอฮิอะฮะดาความหมายว่า และแท้จริงบรรดามัสยิดนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ดังนั้นพวกเจ้าอย่าได้วิงวอนขอต่อผู้หนึ่งผู้ใดคู่เคียงกับอัลลอฮ์เด็ดขาด เพราะฉะนั้นใครที่ทำอิบาดะห์ใดๆแล้วแบ่งปันการภักดีให้กับผู้อื่นนอกจากอัลลอฮ์ ก็ถือว่าเขานั้นเป็นผู้ที่เป็น ปฏิเสธนั่นเอง จากพระดำรัสของอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าวะมัยยะดะอุมะอัลลอฮิอิลาฮันอาคร ลาบุรฮานะละฮูบิฟะอินนะมาฮิซาบุฮุอินดะร็อบบิอินนะฮูลายุฟลิฮุลกาฟิรูน และผู้ใดที่วิงวอนขอต่อสิ่งที่เคารพอื่น ร่วมกับอัลลอฮ์ โดยไม่มีหลักฐานพิสูจน์แก่เขาในการกระทำอย่างนั้น ก็คือ หลักฐานที่จะต้องอ้างการทำชิริกอย่างชัดเจนแท้จริงการคิดบัญชีหรือการตอบแทนนั้นของเขาอยู่ที่พระเจ้าของเขาแท้จริงบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาจะไม่ประสบกับความสำเร็จจากหะดีษระบุว่าอัดดุอาอุมุขุลอิบาดะห์ การวิงวอนการขอดุอานั้นเป็นสมองคือสุดยอดของการทำอิบาดะห์ และยังมีหลักฐานอีกดำรัสของอัลลอฮ์ได้กล่าวว่า วะกอละร็อบบุกุมุดอูนีอัสตะจิบละกุม อินนัลลซีนะยัสตักบิรูนะอัลอิบาดะติซะยดคุลูนะญะฮันนะมะดาคิรีน อัลลอฮ์บอกว่าและพระเจ้าของสู่เจ้าได้ตรัสว่า พระเจ้าจงวิงวอนขอต่อข้าสิแล้วข้าก็จะตอบรับพวกเจ้า แท้จริงบรรดาผู้ที่หยิ่งยโสโอหังต่อการเคารพภักดีต่อข้านั้น พวกเขาจะเข้าสู่ไฟนรกญะฮันนัมอย่างน่าอัปยศอดสู หลักฐานจากการกลัว อัลลอฮ์บอกว่าฟะลาตะคอฟูฮุมวะคอฟูนิอินกุนตุมมุมินีน ดังนั้นพวกเจ้า อย่ากลัวพวกเขาแต่จงกลัวข้าหมายถึงให้กลัวอัลลอฮ์หากพวกเจ้าเป็นผู้ศรัทธาอย่างแท้จริง จากหลักฐานในเรื่องของความหวังอัลลอฮ์บอกว่าฟะมันกานะยารจูลิกอร็อบบิ ฟันยะมันอามัลันซอลิฮะวะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮะดา ดังนั้นผู้ใดที่หวังที่จะพบกับพระเจ้าของเขา พร้อมกับผลบุญการตอบแทนที่ดี ดังนั้นพวกเจ้าก็จงประกอบคุณงามความดี และอย่าตั้งผู้ใดเป็นภาคีในการอิบาดะห์ต่อพระเจ้าของเขาอย่างเด็ดขาด หลักฐานที่ว่าด้วยเรื่องการมอบหมายต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าวะอะลัลลอฮิฟันยะตะวักกะลูอินกุนตุมมุมินีน และต่ออัลลอฮ์นั้นพวกท่านจงมอบหมายไว้วางใจหากพวกท่านนั้นเป็นผู้ศรัทธา วะมัยยะตะวักกัลอะลัลลอฮิฟะฮุวะฮัสบุ และผู้ใดมอบหมายต่ออัลลอฮ์พระองค์ก็เพียงพอสำหรับเขาแล้ว หลักฐานว่าในเรื่องของความปรารถนาอยากได้และการสะพรึงกลัวและการนบน้อมอัลลอฮ์บอกว่า อินนะฮุมกานูยุซาริอูนะฟิลค็อยรอต วะยะดะอูนะนาเราะกบะวะเราะฮะบะวะกานูลานาคอชิอีน อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าแท้จริงพวกเขาเป็นผู้ที่แข่งขันกันในการทำความดีและพวกเขาก็วิงวอนต่อเราด้วยความหวังในความเมตตาของเรา และด้วยกับความหวาดกลัวในการลงโทษของเราและพวกเขาก็เป็นผู้ถ่อมตนและเกรงกลัวต่อเรา หลักฐานว่าด้วยเรื่องการเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าฟะลาตักเชาฮุมวักเชานีดังนั้นพวกเจ้าจงอย่าเกรงกลัวพวกเขาแต่จงเกรงกลัวข้าเพียงผู้เดียวเถิด หลักฐานว่าด้วยเรื่องการกลับเนื้อกลับใจหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์บอกว่าวะอานีบูอิลาร็อบบิกุมวะอัสลิมูละอัลลอฮ์บอกว่าและพวกเจ้าจงหันกลับไปสู่พระเจ้าของพวกเจ้าเถิดและจงยอมจำนนต่อพระเจ้าเสียเถิด หลักฐานว่าด้วยเรื่องการขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์บอกว่าอียากะนะบุดูวะอียากะนัสตะอีน เฉพาะพระองค์เท่านั้น เราจะเคารพภักดีและเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอความช่วยเหลือ จากตัวบทหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า วะอิซัสตะอันตะฟัสตะอินบิลลาห์ เมื่อพวกท่านต้องการขอความช่วยเหลือท่านก็จงขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์เถิด หลักฐานว่าด้วยเรื่องการขอความคุ้มครองปกป้องให้พ้นจากภัยต่างๆอัลลอฮ์บอกว่า กุลอาอูซุบิร็อบบินนาสจงกล่าวเถิดว่าข้าขอความคุ้มครอง กับพระเจ้าแห่งมนุษยชาติหลักฐานว่าด้วยเรื่องการขอความช่วยเหลือ ให้พ้นจากทุกภัยต่างๆอัลลอฮ์บอกว่า อิตตัสตะกีซูร็อบบะกุมฟัสตะจาบะละกุม อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าจงรำลึกในขณะที่พวกเจ้าขอความช่วยเหลือต่อพระเจ้าของพวกเจ้าในยามคับขันและพระองค์ก็จะตอบสนองแก่พวกเจ้าหลักฐานว่าด้วยเรื่องการเชือดสัตว์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ากุลอินนะศอลาตี วะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาติลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ลาชะรีกะละฮูวะบิซาลิกะอุมิรตุวะอะนะอัวลุลมุสลิมีนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าแท้จริงการละหมาดของฉันการอิบาดะห์หรือพิธีกรรมต่างๆรวมถึงการเชือดของฉันการมีชีวิตอยู่ของฉันและการตายไปของฉันนั้นเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลกไม่มีภาคีใดๆสำหรับพระองค์และด้วยสิ่งนั้นแหละข้าได้ถูกบัญชาใช้และข้าพระองค์คือคนแรกในหมู่บรรดาผู้ที่สวามิภักดิ์ทั้งหลาย จากสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าจากสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ระบุว่า ละอานัลลอฮุมันซะบะฮะลิฆอยริลลาห์ ท่านนบีได้กล่าวว่าอัลลอฮ์ได้สาปแช่งกับคนที่เชือดสัตว์มอบให้แก่สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ หลักฐานว่าด้วยเรื่องการบนบานอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่ายูฟูบินนัซริวะยะคอฟูนะเยามะกานะชัรรุฮุมุสตะตีรออัลลอฮ์บอกว่าพวกเขาปฏิบัติตามคำสาบาน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าและพวกเขาก็ได้ปฏิบัติตามคำบนบาน และเกรงกลัวว่าวันหนึ่งที่ความชั่วร้ายของมันจะกระจายไปทั่ว